아, your girlfriend 서?
Yeah, so our girlfriend นี่ เราจะแต่งงานวันเดียวกัน
เก่งมาก
คุณแต่งงานกับคุณแต่งงานกับจีน ไอแต่งงานกับซออา
No, no, จิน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 
แล้วก็โลนโลนแต่งงานเอ่อโลนอยู่ Marry me
My girlfriend
girlfriend girlfriend you
Shani.
ชานี
Shani.
ชานี
Oh my god. My god. My girlfriend.
ชานีชานีกังอ่ะ
Shani 강아? 비게 비게 비게.
Wait, wait, wait. Wait, say, say.
อ่า Hello ที่รัก Hello babe Hi darling What are you doing darling
Who darling?
I miss you darling ตอนนี้เอ่อตอนนี้แฟนกำลังมาทำน้ำส้มอยู่ อยู่บ้านดูแลลูกดีๆนะ เข้าใจไหมซออา
아니, so, so sister, he say your girlfriend. Oh my god. <laughs> I'm so shy, people. I'm so shy.
มึงทำไมมึงไม่บอกกูว่าเขารู้จักกัน
He also.
ที่ที่ว่าเขารู้จักกัน
Oh my god, 에나야.
ฮะ
Hi.
เย้มึงเกือบเพชรกูแล้วเกือบรถไฟส้นกันเลยว่าน่ะโอ้เกิดมา
I'm so shy.
ซา
ค่ะ
กินข้าวยัง
กินข้าวกินแล้วค่ะ
อ่า
อีน่ากินข้าวยังอีน่ากินข้าวยังกินข้าวยัง
ซ้ายหรือขวา
อ๋อโอเคกินเลยกินเลย
อุตส่าห์มาบอกนะ
Very chic very chic ใช่ใช่ใช่ทุกคนเข้าใจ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 
ตอนนี้หัวมึงหัวมึงกับเต่าข้างหลังไม่โคตรเหมือนกันเลย
นี่เนาะ